สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยนะครับ มีรถหลากหลายนะครับ เพื่อให้ผู้ที่สนใจแล้วก็มาฝึกได้ครับ เช่น CRF 200 300 นะครับ CRF 300 ก็มีจำนวนเยอะมากครับ ให้ทุกท่านมาโดดจำกันนะครับ สำหรับผู้ที่ชอบนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลากหลายรุ่นนะครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ แม้แต่รุ่น CT 125 ก็มีให้ทดลองขับนะครับ เป็นรถฝึกนะครับ ให้ทุกๆท่านได้มาฝึกมาทดลองกันนะครับ แม้แต่มังกี้ก็มีครับ แล้วก็รุ่นเด็กๆก็มีเช่นเดียวกันครับ CRF 50F นะครับโอ้น่ารักมากเลยครับ รุ่นสูงขึ้นมาก็ 125 นะครับ CRF เช่นเดียวกันนะครับ มีหลากหลายรุ่นให้ทดสอบทดลองนะครับ ตั้งแต่รุ่นใหญ่ไปถึงรุ่นเล็กนะครับ